เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ game ResidentEvilRevelations part ที่ 9 แล้วนะครับ เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นแล้วนะสำหรับ game นี้ ตอนนี้อยู่กับ Episode 6 The Legia Solis กูอ่านถูกไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอเค ท่านคะ มันเกิดอะไรขึ้น cutscene แค่นั้นนะ
You're out of time, I'm afraid. A rescue just isn't possible. Chris is traveling by sea. He won't reach you in time.
Chris? He's all right?
No time to explain. I'll do what I can to stop the attack. O'Brien out.
โอเคครับผม
This is the worst day of my life.
<laughs> ก็ไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
Jackass here. The chief has filled me in on your predicament. There's only one thing you can do. Confuse the satellite's targeting system.
And how the hell do we do that?
I know everything about that ship. I can figure this out. Just get back inside for now. I'll radio you again soon.
ตั้งแต่พาให้แล้วละ สแกนหาแล้วหาไม่เจอแฮะ ไม่รู้อยู่ไหน อยู่ข้างนอกปะวะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปดูแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ย แต่เราได้ card reader มาแล้วนี่ เอาข้างนอก มีปะวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนอะ ช่างมัน ไม่หาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะเสียเวลามากกว่านี้ แต่ที่รู้ก็คือเราได้ card reader มาแล้วครับผม เราจะเอา card reader ไป จิ้วไม่ลงบันได มีบันไดไว้ทำไมเนี่ย อ่ะ ลงฝั่งเดิม นั่นแหละ เราได้ card reader มาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปห้องที่เราเข้าไม่ได้ตั้งแต่แรก เอา broken อีก เอาลิฟต์พังเหรอ ขามาก็ไม่พังไม่ใช่เหรอ ตรงนี้สแกนได้ไหม เอามีสแกนได้ว่ะ ตรงไหนก่อน ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ เอ้ยยังมีอีกอะเนี่ย อันนี้เก็บ5นัด มันยังมีอีกอะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้ หมดแล้ว อ๋อ มันอยู่ข้างล่างนี่เอง handgun อีกแล้วครับ ได้ handgun เยอะจัด ครั้งที่แล้วเราก็ได้อะไรเพิ่มมา magazine ของไรเฟิลมั้ง ไม่แน่ใจ ไป พาร์เกอร์ ไปกันเถอะ เราจะลงไปสำรวจกัน อ๋อ โหลดฉาก โหลดฉาก แล้วก็เงียบรอ <laughs> ก็เมื่อกี้เหมือนมันคุยกันเรื่องประมาณว่า เราจะหลอกล่อดาวเทียม อะไรสักอย่างหนึ่ง
Start.
อ๋อ พังอีก ทำไมลิฟต์มันหยุดแค่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราอยู่ชั้นไหนวะ ชั้นบน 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 ไอห้องนั้นอยู่ไหนวะ
I know what you have to do. You're gonna use the UAV.
The UAV?
UAV
There's a drone plane on this ship?
Yep, Veltro used it to carry out their attacks last year. It's in a container on the foredeck. The UAV can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system.
นั่นไง อย่างที่คิดไว้เลย
Okay. And the foredeck is where we're going.
You better move fast. Quint out.
ต้อง <laughs> รีบด้วย ก็คือเหมือนเป็นตัวล่อเป้านะฮะ ก็จะแปลแต่กลัวแปลไม่ทันก็เลยเดี๋ยวไปทำซับดีกว่า <laughs> ตัวเองเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกัน กลัวจะแปลอะไรที่แบบผิดไป ขนาดแปลคำง่ายๆยังผิดเลย แต่รู้แค่ว่าเราต้องไปล่อเป้าฮะ แต่ก่อนไปล่อเป้าขอฟาร์มก่อนนะ ไปถูกห้องไหมเนี่ย
Hurry, Jim. The UAV's in the foredeck.
ครับ ติด มีต้นกัญชาอีกแล้ว ตรงนี้เราจำได้ว่าเรายังเก็บไม่ครบนี่หว่าเดี๋ยวนะ แค่หนึ่งเอง ไปดีกว่า เดี๋ยวนะ ดำลงไป ฝั่งนู้นเราจำได้ว่าเราเหลือกระสุนไว้เยอะมาก ที่เราบอกว่าเราจะเอามา จะเก็บไว้เผื่อสักวันกระสุนไม่พอให้มาอย่างนี้ แต่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องตอนหลังๆ มันจะแบบ มีโอกาสได้กลับมาอีกหรือเปล่า ก็เลยกลับมากอบโกยเท่าที่ได้แล้วกัน นี่ shotgun ทั้ง10นัด ตอนแรกเก็บไม่ได้ ตรงนี้อีก handgun ตรงนู้นมี shotgun อีก เยอะมาก กระสุนเยอะ เอา shotgun ใช้กับไอ้พริกกามปูไปเยอะ <laughs> ไม่รู้คือตัวอะไรสรุปจะเป็นปูเป็นหอยหรือเป็นอะไร แต่รู้แค่ว่าต้องเป็นสัตว์น้ำแน่ๆ Cat and Mouse นะฮะ Episode 6 ผมว่าเดี๋ยวตัดภาพไปตรงใกล้ถึงภารกิจแล้วกัน
Yes, I see. I'll do what I can to stop the
นะ มาทำอะไรตรงนี้เรมอน ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่นี่ อยู่นี่
Die with Veltro or do you want to live? Head to the foredeck.
ครับครับ
Do what I can here.
มีอะไรคุยไหม
Head to the foredeck.
ครับ <laughs> dialogue เดิม
Here.
โอเค Head to the foredeck ว่าแต่ foredeck มันอยู่ข้างไหนวะ
It's Raymond. How does he know what we're trying to do?
เออ มึงรู้ได้ไงว่ากูพยายามจะทำอะไร นั่นสิ มึงมีส่วนร่วมกับเวลโทรปะเนี่ย หักหลังเปล่า เรมอน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเราก็ไม่ค่อยจะดีกันเท่าไหร่นะ เอ้ย
Hurry, Jim. The UAV's in the foredeck.
มีศพตรงนี้เฉย เอ๊ะ ปกติมันตายแล้วมันไม่กลายเป็นน้ำเหรอ ไม่กลายเป็นของเหลวเหรอ เอ้ย มีศพเฉยเลย เดี๋ยวนะ ไม่ดีละ ตัวอะไรบุกเรือวะ สแกนไม่ได้ด้วย กลัวไม่ตาย เอ๊ะ เนี่ยมีอีกแล้ว ผมว่าต้องมีตัวอะไรที่แบบต่อสู้กับพวกนี้แน่ๆเลย ไม่จับขากูใช่ไหม ไม่ โอเค คุยกับ เอ้ย อะไร เมื่อกี้อะไร เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นเร็วๆ hunter ป่ะวะ เห็นขาไวๆ ไหน เนี่ย ตายเต็มเลย ไม่รู้เหมือนกัน ต้องคอยดู <laughs> ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สแกนได้ไหมตรงนี้ ไม่มีอะไรให้สแกน ตอนเล่นเป็นคริสนี่พลาดเยอะเลย ได้ยินเสียง อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ เอ้ย กูยิงอะไรของกูเนี่ย กูควรไปตัดแว่น หูเยอะจัง เอ้ยอย่า ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไปแล้วไม่สู้ด้วยแล้ว อย่าเสียเวลามันมากไปก่อนไปก่อนย่าโอเค เปิดประตูไม่เป็นใช่ไหมเอ้ยโอ้โห ไม่ต้องลุก เอ้ยไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก อย่าลุก โอเคตายวะ โอ้ย หน้าแดงเลยเขิน ปาพาร์เกอร์มึงไม่โดนอะไรได้ยังไงวะไป deck ดีกว่า พาร์เกอร์ไม่โดนอะไรได้ยังไงเนี่ยฮะ <laughs> ทำไมมันตบกูอยู่ตัวเดียววะ
Where's the UAV?
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่มี เฮ้ย card reader ใช้ได้แล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะขอเก็บกระสุนแป๊บนึงนะครับ จำได้ว่ามีอยู่ข้างหลัง ตรงนี้กระสุนก็เหลือ กัญชารักษาทุกสิ่งเก็บได้แล้วนี่ card reader ใช้ได้แล้วได้ custom part แบบอัปเกรด โอเค คิดว่าน่าจะได้ย้อนกลับไป ใช้บ้างแหละสักที่หนึ่ง เอ๊ะหรือผมย้อนกลับไปดีๆวะ หลังจากนี้เราจะมีโอกาสได้ย้อนกลับมาไหมอะ ไม่รู้ดิ ง้าง ต้องตาย ไม่ต้องลุก เอ้ยมาแล้วมาแล้ว อย่าไม่ต้องโหนัดเดียวครับนัดเดียวพอ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตคุณผู้ชมโอ้ย ทีเดียว มา โดดมาสิครับ ง้าง เฮ้ย ฟาดหาง มีเหรอ มาเรื่อยเลยวะ พาร์เกอร์ยิงแล้วมัน stun ด้วยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมสักพักนะเอาไม่ตายโอ้โหมึงไม่ตายได้ไงเนี่ยมึงโกงกูแล้ว ได้พูดสักทีเดี๋ยวขออนุญาตสักแป๊บนะฮะเนื่องจากว่าเราได้ card reader แล้วผมจะลองกลับไปใช้เอามันล็อกตัวนะไซส์อีกชิบหายย้อนกลับทางเดิม จะไปดูว่าไอ้ตรงที่ยังเปิดไม่ได้อะมันเปิดได้หรือเปล่าตัดภาพแป๊บนึงนะ โอเคมองมาถึงตรงนี้แล้ว มันมีอะไรเนี่ยอยากรู้ custom part ดีมาก ยังมีข้างล่างตรงนั้นอีกแต่ว่ามันไกลเกินไปอ่ะโอเคได้ของแล้วตัดภาพกลับไป โอเคกลับมาที่เดิมสักทีได้ custom part มาตั้ง2อัน มาขอลองเปิดกล่องแป๊บนึงนะว่าได้อะไรบ้าง custom part อันแรกคือ dash 2 แล้วก็ burst 2 burst 1 ยังไม่ใช้เลยนะอันนี้ dash 50% งั้นถ้าเป็น dash 2อู้ 100% เนี่ย อู้น่าสนนะเนี่ยเดี๋ยวนะมีใส่อะไรดีไหม มีแค่นี้ เป็นไงงั้นเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ไป อันนึงเป็นยิงเทียนัสยิง shotgun แล้วก็แบบแรงๆอย่างเงี้ยดีละเฮ้ยมีกล่องเยอะจังต้องสู้ปะเนี่ย โอ้โหทำไมไม่ถูกหวยบ้าง ง้าง โอเคมีไหมเนี่ยมีตัวเดียวเหรอ เอานึกว่าจะโดดโถยิงว่าวเลย อย่า ขอเตะเพื่อนก่อน เอาสอง อุ้ยไม่ตายทุกตัว อย่า เอาตายพอดี อุ้ยขอบคุณพาร์เกอร์มากที่ยิงให้ ละลายหายไปเป็นก้อนเนื้อ มีอีกปะเนี่ย เดี๋ยว ตรงหัวเรือนั้นมีอะไรปะวะ เฮ้ยมีด้วยว่ะ เอาสแกนไม่ถึงอีกมันคืออะไรอ่ะ handprint โอ้ยโอ้ยอุ้ย อย่า อย่า อย่านะคะ โอ้โหมันเยอะจัง shotgun เอา shotgun มาด่วน shotgun มาด่วน อุ้ยเยอะจัด โดดมาสิ สแกนรัวๆทีนี้
Finally, some peace and quiet.
โอ้โห เฮ้ย quiet แล้ว เฮ้ย โอ้เสียงดนตรีหายกริบเลย เสียงดนตรีหายไปทิ้ง เดี๋ยวนะ มีตรงนี้ ผมพอสู้เสร็จแล้วเสียงดนตรีแม่งหายเลยเงียบกริบเลย ไหนข้างในมีอะไรครับ ตัวล่อสัญญาณหน้าตาเป็นไงขอดูหน่อย
Over here. Thank God.
มันคืออะไรอะชิ้นส่วนประกอบเครื่องบินเนาะ ตี 1:07 ศูนย์ใหญ่ FBC BSAA ต้องการอะไรจากฉัน โอ้นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เจอกัน1 ปีเลยเหรอ ฉันเกลียดความผิดหวัง แต่นายสายเกินไป มันนี่เองที่นะที่อยู่เบื้องหลังไอเวนนั่น แม่งเอ้ย โอเค เอาเป็นว่า part 9ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีบลงให้ดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะได้แบบว่าไม่ต้องขาดตอนฮะวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับวู้